สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคนกลับมาพบกับอีนางอีกแล้วเนาะขอนอกกับเมียฝรั่งบ้านนอก สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้ะตอนนี้ก็เป็น <laughs> ตอนนี้ก็บ่เช้าแล้วพี่น้องค่ะสิบเอ็ดโมงกว่าละเมื่อคืนนี่นอนแซ่บนอนนัวค่ะเลิกงานกลับมาฮอดบ้านสามทุ่มกว่านะพี่น้องเนาะก็ขึ้นนอนห้าทุ่มค่ะห้าทุ่มขึ้นแป๊บนึงแล้วก็หลับจ้ะหลับยิ่งยาวมาแปดโมงเลยพี่น้องเอ่อหลับยิ่งยาวแปดโมงลุกมาเหี่ยวแล้วก็เข้าไปนอนต่อจนถึงสิบอ่าสิบโมงครึ่ง <laughs> บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ มีลมหนาวหน่อยๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาตายกันหมดละ มื้อนี้ทางโรงงานนั่นที่ว่าอ่าพายุเข้าแล้วหลังคามัน พัดออกเนาะค่ะเนาะหลังคาพังมื้อนี้เขาก็ได้มาเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะเขากำลังสิซ่อมหลังคากันพี่น้อง อื้อบรรยากาศแหม โอ๊ยสะระแหน่อันนั้นก็ยังยังงามอยู่เด้พี่น้องอะนะสะระแหน่น่ะ เออเดี๋ยวไปเก็บขึ้นมาไว้ก่อน <laughs> สะระแหน่ยังเขียวยังงามอยู่พี่น้องค่ะ แต่ว่าสะระแหน่ตรงนี้นี่มันเริ่ม เริ่มโลนเบิดละ แต่ปีหน้ามันก็เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะพอเขาพอเขาฮ้อนปีหน้ามันก็เกิดขึ้นมาใหม่ให้ได้กินอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศมื้อนี้จ้าเช้าวันเสาร์ ตอนสายๆวันเสาร์จ้ะบ่แม่นเช้าเนาะค่ะเนาะ ออกมาเบิ่งบรรยากาศรับลมจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศหลังบ้านแหม ต้นมงต้นไม้ <laughs> ใบโลนเบิดละค่ะ ต้นแพรนะพี่น้องต้นแพรแล้วก็ต้นเชอร์รี่ ของอีนางใบโลนเบิดละ โอ้ยหนาวหนาวลมพัดมากก็หนาวเด้อพี่น้อง ปีหน้า ปีหน้า ก่อนที่จะถึงฤดูอ่าถึงฤดูเพาะปลูกหรือ เบิดหนาวนั่นแหละพี่น้องเบิดหนาวเนาะค่ะเนาะมันจะมีอีกฤดูหนึ่งก็คือฤดู ฤดูเพาะปลูกพี่น้องค่ะต้นมงต้นไม้ก็จะเริ่มแตกยงแตกยอดแตกใบขึ้นมาอีนางก็จะมาเคลียร์ตรงนี้ค่ะ เคลียร์ตรงบริเวณตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะเอาต้นเชอร์รี่มาลงอีกเนาะค่ะเนาะปลูกเอาไว้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพื้นที่ของอีนางนี่มันสูงมันสูงขึ้นไปแบบนี้ค่ะมันเป็นดินให้ได้ปลูกอยู่นะ ก็เลยว่าสิเอาต้นเชอร์รี่มาปลูกแต่ก็บ่รู้ว่าสิมีเวลาหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปหาแนวกินกันก่อนพี่น้องค่ะอากาศหนาวๆแบบนี้สดอีหยังร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวเช้ากันเบิ่งข้าวเช้าเถอะอีนางอยากกินอีหยังร้อนๆเนาะค่ะเนาะอยากกินแบบว่าเย็นตาโฟอะนะตอนแรกเอากุ้งออกมาได้บ่บ่มีลูกชิ้นเอากุ้งออกมาคิดไปคิดมามันมีลูกชิ้นเหลืออยู่พี่น้องค่ะลูกชิ้นไส้กรอกฝรั่งอะนะ ก็เลยว่า <coughs> เดี๋ยวมันสิเน่าถิ่มเนาะค่ะเนาะเหลือสองอันก็เลยเออเอาใส่นี่แหละแล้วก็กุ้งเก็บไว้ เอากุ้งเก็บไว้เฮ็ดยำ ใส่เส้นมาม่าจ้ะ แค่นี้แหละอาหารเช้าอยากกินนี่ยังแบบว่า ขาดบ่ได้พี่น้องไอ้พริก ตะกี้เนี่ยทำความสะอาดบ้านจ้ะดูดฝุ่นปัดฝุ่นเช็ดฝุ่นจักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เก็บล้างเก็บเมี้ยนในครัวพี่น้องอืมเฮ็ดอาหารเช้าให้พ่อใหญ่กินเสร็จแล้วอีนางก็มาเฮ็ดของเจ้าของกินบัดทีนี้ กินเสร็จก็แล้วก็จังจะไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็ซักผ้าต่อ โอ้ยวันหยุดพี่น้องเลย แต่ทำความสะอาดบ้านพุ่นฮ้อนๆเลย อืมซอสเย็นตาโฟ ตอนแรกนึกอยากสุกี้แต่ว่าบ่มี อืม อืม ช่วงนี้เงินลงคักค่ะ ลงลง ลงจนถึงปีใหม่พุ่นน่ะ คันว่าเมื่อใดได้ได้ ได้สามจุดสามจุดสี่สามจุดสี่บาทนะ หนึ่งคนโนเวย์เท่ากับสามไปแลกได้สามจุดสี่บาท ที่ประเทศไทยนี่จะฟ้าโอนกลับเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าเงินขึ้น เงินขึ้นจะอยู่ขึ้นเท่านี้ค่ะ สามจุดสี่บ่เคย บ่เคยขึ้นถึงสามจุดห้า แต่ว่าตอนนี้ลงคัก ลงถึงสามจุดหนึ่งพุ่นนะ ต้นเงินถูกมาก เงินประเทศนอร์เวย์ อยู่ไกลเลย เครื่องซีกโลกเลย อืมแซ่บอยู่ ฮ้อนจนน้ำตาไหล <laughs> อืม อร่อย กินข้าวเช้า ข้าวเช้าตอนบ่าย ข้าวแลงบ่ต้องถามหา กินบ่นะ เมื่อ ห้าโมงหกโมง ผักอันนี้แซ่บๆพี่น้อง ดอกคะน้า ยอดยอดคะน้านะ อร่อย เดี๋ยวมื้อนี้สิให้พ่อใหญ่เฮ็ดเค้กอีก เค้กเบิดแล้ว เบิดเมื่อวาน <laughs> เค้กแอปเปิลที่เฮ็ดน่ะนะ แซ่บ อืม ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ตอนนี้อาการฮ้อนแล้วพี่น้อง <laughs> กินฮ้อนครับโพด ไปแล้วค่ะพี่น้องน้ำมาทักทายพี่น้องชื่อหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ อาบน้ำสายๆแล้วจะชวนพี่ยายเฮ็ดเค้ก เฮ็ดเค้กไปกินอีกพี่น้องค่ะ ไปละค่ะแล้วพอกินไหมค่ะ